สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู คันนาทองคำนะครับ หลังจากที่เราเก็บฟักทองไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเก็บฟักทองไปแล้ว เราจะทำอะไรต่อนะครับเราจะทำอะไรต่อไปดูกันครับ ตรงนี้ก็คือคันนาทองคำ ที่ผมปลูก ฟักทองไว้นะครับ สำหรับฟักทองปีนี้ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่100 กว่าลูกนะครับ100 กว่าลูก หลังจากเรารื้อแล้วเราเก็บแล้วนะครับเราเก็บแล้ว เราจะทำอะไรต่อไปนะครับ สไตล์ผมเองผมจะไม่ปล่อยให้ พื้นที่ว่างนะครับไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง เราจะทำการปลูกถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาว นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการ กำจัดวัชพืชนะครับวัชพืชพวกหญ้าพวกอะไรนะครับ สิ่งที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ เราก็จะเอาออกให้หมดนะครับ ท่านสังเกตไหมด้านข้างนี้ก็จะเป็น เถาของ ฟักทองนะครับเถาของฟักทองนะครับ มาดูนี่ครับนี่คือ ผมปลูก ต้นน้อยหนาไว้นะครับน้อยหนา หลังจากเขาถูก ปกคลุม ด้วย ใบฟักทองนะครับ แต่ ต้นไม้ทุกชนิดนะครับเขาต้องการ แสงแดด มาเพื่อที่จะปรุงอาหารนะครับปรุงอาหารนะครับ คันนาทองคำตรงนี้ก็ กว้าง3 เมตรนะครับถึง4 เมตรครับกว้างประมาณ4 เมตรนะครับ เราก็วางระบบน้ำนะครับมีระบบน้ำจากสปริงเกอร์นะครับ น้ำเราเอามาจากบ่อเราเองนะครับบ่อเราเองนะครับ ตอนนี้ก็ดายหญ้า เพื่อที่จะ ทำให้สะอาดให้วัชพืช น้อยที่สุดนะครับ สังเกตดูต้นน้อยหนานะครับเห็นไหมครับ เขาโดน เถาของฟักทอง ทับนะครับ ต้นเขาเลยจะงอไปนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องใช้ไม้มาดามนะครับใช้ไม้มาดาม ใช้ไม้มาปักนะครับดาม เพื่อให้ลำต้นเขาตรงนะครับเพื่อให้ลำต้นเขาตรง ผมก็จะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับคอยอัปเดตเรื่อยๆ การ ปล่อย พื้นที่ไม่ให้ว่างเปล่านะครับ ไม่ให้ว่างเปล่า ฟักทองตอนนี้ก็กิโลหลายตังค์นะครับก็ผมเก็บแล้วได้100 กว่าลูกนะครับ100 กว่าลูกนะครับ ก็ไปจำหน่ายเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ของการ ทำมาหากินนะครับการทำมาหากิน ทุก คันนาทองคำของผมจะมีประโยชน์นะครับ อีกแปลงหนึ่งทางนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พาไปดู ผมปลูกต้นกระเจียวนะครับ กระเจียวหวานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ ท่านใดเข้ามารับชม ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ